ไอที 24 ชั่วโมง on radio รอบรู้ไอทีเพื่อชีวิตที่ดีกว่ากับเอิ้น ปานระพี และเฮง วิชัย สนับสนุนโดย PC Today IT Magazine for Trendy Generation.
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
IT24hrs on radio ค่ะ
ครับ
ใจร้อนไปหน่อย <laughs> สวัสดีค่ะพี่เฮง
ครับสวัสดีครับน้องเอิญครับละฮะเย็นๆแบบนี้นะฮะ 17:49 นแล้วนะครับ
ค่ะ วันนี้ก็เข้าเลทนิดหน่อยนะคะ ปกติจะเป็นเวลา
ครับ
17:45 น.นะคะ ที่มาพบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ
ครับ
แล้วก็ยังรับฟังได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน 106 Family News นะคะ แล้วก็เว็บไซต์ 106familynews.com ซึ่งถ้ารับฟังผ่านเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันเนี่ย จะได้ดูกล้องเว็บแคมด้วย จะได้เห็นว่าเราจัดรายการกันยังไงนะคะ
ใช่ฮะแล้ววันนี้นะฮะสำหรับการสื่อสารของเรานะครับผ่าน SMS 4838106 ต้องรีบเลยนะฮะ
ต้องรีบเลยค่ะ เพราะว่าเราจะมีเกมให้เล่นเลยนะคะ เราบอกกติกาแล้วก็คำถามไว้ตั้งแต่ตอนนี้ เพราะว่าเวลาสั้นมากเหลือประมาณ
ใช่
10 นาทีที่คุณผู้ฟังจะได้ตอบคำถามมานะคะ
ฮะ
วันนี้เนี่ยเราจะพูดกันเรื่องอันตรายจากการใช้อุปกรณ์ไอทีที่เกิดจากพฤติกรรมของเราเองแล้วก็วิธีป้องกันด้วยเพื่อจะได้ไม่เป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของเรา
อืม ถูกต้องที่สุด
คำถามก็คือว่า พฤติกรรมใด
ฮะ
ตอบมาแค่ข้อเดียวอย่างเดียวที่คุณนึกได้นะคะ
นะ
ว่าเป็นพฤติกรรมที่เสี่ยงเป็นอันตรายในการใช้อุปกรณ์ไอทีแล้วจะเป็นอันตรายต่อ ร่างกายของเรา หรือว่าเป็นอันตรายต่อทรัพย์สิน หรือว่าอาจจะถึงแก่ชีวิตก็ได้
โอ้อันตรายแบบนั้นส่งมาเลยนะฮะทาง
ค่ะ
SMS ที่ 4838106 นะครับ
เริ่มส่งได้เลยนะคะ แล้วก็คำตอบมีในรายการเราวันนี้นี่แหละ
ครับ ใช่แล้ว
เรามาคุยกันเลยดีกว่า
นะฮะโอ้พูดถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจากพฤติกรรมในการใช้อุปกรณ์ไอทีของเราเองนะน้องเอิญครับ
ค่ะ
มันมีหลายอย่างมากเลยเป็นข่าวบ้างไม่เป็นข่าวบ้างนะครับ
ใช่ เอาที่เป็นข่าวก่อน
โอ้โหเป็นข่าวเลยนี่ในกรณีของการใช้อุปกรณ์สมาร์ทโฟนนะฮะไม่ว่าจะเป็นระบบปฏิบัติการอะไรก็ตามแต่นะฮะมีความเสี่ยงทั้งนั้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของสมาร์ทโฟนระเบิดนะฮะเคยได้ยินข่าวนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นข่าวดังมาแล้ว
แล้วก็ โอ้มีเหตุการณ์ล่าสุดถึงขนาดไฟช็อตเสียชีวิตด้วยเพราะอะไรเพราะว่าเขาไปเลือกอุปกรณ์ที่เป็นอย่างกรณีแบตเตอรี่นะฮะที่เป็นของปลอมฮะ
ค่ะ
อุปกรณ์เสริมต่างๆที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ
หรืออย่างที่กรณีโดนไฟช็อตเสียชีวิตเนี่ยก็คือไปเสียบสายชาร์จมือถือแล้วก็โทรไปด้วย
ใช่
แล้วปรากฏพอตรวจสอบไปสายชาร์จนั้นเป็นสายชาร์จที่ไม่ได้มาตรฐาน
นั่นสิครับแล้วทีนี้เนี่ยเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องรู้นะครับก็คือว่าอุปกรณ์ที่นำมาใช้งานนั้นเขาใช้กับไฟในลักษณะไหนด้วย
ใช่ก็ดูให้ดีด้วยนะคะ ว่าเป็น 110 โวลต์หรือว่า 220 โวลต์นะคะ
ถูกต้องนะฮะ
แล้วก็ตัวเครื่องเองเนี่ยก็ต้องสังเกตให้ดีด้วย
อืม
เพราะอย่างทางกสทช.เองก็เคยเตือนนะคะ
ใช่ครับ
กรณีที่เคยมีไปพบว่าโทรศัพท์เป็น Apple iPhone 5 ระเบิดเนี่ยเมื่อ 12 มีนาคมปี
อืมอืม
56 ที่ผ่านมานี้เองนะคะ
ครับ
ตรวจสอบไปมาก็ไปพบว่า มีน็อตแปลกปลอมอยู่ในถาดรองแบตเตอรี่
โอ้นั่นไง
ทำให้แบตเตอรี่เนี่ยไปกดทับแล้วก็ทำให้ช็อตระหว่างเซลล์ของแบตเตอรี่อันนี้ก็เกิดอันตรายขึ้นได้นะคะ
ถูกต้องฮะเพราะฉะนั้นทางกสทช.ก็เลยให้ข้อสังเกตเบื้องต้นนะฮะสำหรับการตรวจสอบนะฮะโดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือว่าผ่านการรับรองหรือไม่ถ้าหากว่าเครื่องโทรศัพท์มือถือทุกเครื่องที่นำเข้ามาในประเทศไทยนั้นจะต้องมีเครื่องหมายแสดงการรับรองมาตรฐานเครื่องโทรคมนาคมและอุปกรณ์ที่ออกโดยสำนักงานกสทช.ครับ
อืม ค่ะ ซึ่งก็จะมีการระบุหมายเลขการรับรองเลขปีคศที่รับรองแล้วก็รหัสประจำตัวของผู้ประกอบการด้วยนะคะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องฝากกันไว้เพื่อความปลอดภัยในการใช้อุปกรณ์
ใช่แล้ว
ไอที นะคะ
ครับ
มีคนตอบมาแล้ว
เก่งมาก
<laughs> หลายคนเลยนะคะโอ้แต่เดี๋ยวเราจะเฉลยกันตอนสุดท้าย
เก่ง ดีมากเลยทีเดียว
ยังตอบมาได้อีกนะคะ
ครับก็เก่งๆหลายท่านเลยทีเดียวฮะมาถึงเรื่องราวของความเสี่ยงต่างๆกันนิดนึงก่อนดีกว่าเพราะว่ามันจะมีทั้งกรณีของการเกิดอุบัติเหตุและกรณีของการที่สูญเสียทรัพย์สินไปนะครับน้องเอิญฮะเอาเรื่องไหนก่อนดี
ค่ะ เอาอุบัติเหตุก่อนละกัน
อุบัติเหตุก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่ามีการวิจัยนะฮะสถิติอุบัติเหตุของอเมริกานะฮะในปี 2011 ที่ผ่านมานะครับ1ใน4ของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่มีสาเหตุมาจากโทรศัพท์มือถือและการพิมพ์ข้อความระหว่างขับรถนะฮะอันตรายกว่าการเมาแล้วขับถึง6เท่าเลยทีเดียวครับ
นี่แหละก็หลายคนก็เป็นนะคะขับไปด้วยแชทไปด้วยคุยไลน์กับเพื่อนไปด้วยอันนี้เนี่ยที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาซีเรียสมากเรื่องนี้แล้วนะคะ
อืม อืม ใช่ครับ
จะออกเป็นกฎหมายห้ามกันแล้วประเทศไทยเองจริงๆเขาก็ห้ามโทรแล้วขับห้ามหยิบมือถือขึ้นมาใช้ขณะขับรถนะคะ
ครับแต่ว่าคนไทยหลายคนมีความสามารถพิเศษขับไปด้วยแชทไปด้วยคุยไปด้วยนะฮะ
ค่ะ นั่นน่ะสิโอ้อันตรายมากอันนี้ก็ฝากกันไว้ว่าอย่าทำแบบนี้เลยเพราะว่ามันเกิดอันตรายได้แล้วก็มีงานวิจัยที่ออกมารองรับชัดเจนเลยนะคะ
ถูกต้อง
ว่าเกิดอุบัติเหตุได้
นะฮะ
ง่ายๆแหมไม่ใช่แค่ขับรถสิคะพี่เฮง
ครับผม
เดินอยู่เนี่ยก็โดนได้เหมือนกันค่ะ
เอ๊ะเป็นคนใกล้ๆตัวด้วยหรือเปล่าครับ
โอ้หลายคนเลย
<chuckles> หลายคนเลยทีเดียว
มากกว่า 1คนแล้วเอาที่เอิ้นรู้จักเนี่ยนะคะ
ครับ ฮะ
คือหลายคนเป็นน่ะ
อืม
ติดโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่าจะคุยแชทไปด้วย
ครับ อืม
ระหว่างที่เดินอยู่ริมถนนเนี่ยค่ะก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดแล้วก็แชทไป
ครับ ครับ
หรือว่าจะคุยงานไปโอเคเราเข้าใจนะ
อาเข้าใจ
ว่าบางคนก็ยังคุยอะไรค้างอยู่นะคะ
เยอะเลยอา
ปรากฏว่าคือเวลาที่เราแชทไปด้วยเราใช้โทรศัพท์มือถือไปด้วยสมาธิเราจะเริ่มเสีย
ถูกต้องครับ
เราจะไม่ทันระแวดระวัง
ใช่
ว่ามีใครอยู่รอบข้างด้านซ้ายด้านขวาใช่ไหมคะ ก็โดนเลยค่ะ
เหรอครับ
คนร้ายเนี่ยก็วิ่งมาปุ๊บฉกโทรศัพท์ไปอย่างง่ายดาย
โอ
แล้วก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็เพ่นไปเลย
้ แบบนั้นเลย
วิ่งตามก็ไม่ทันแล้วนะคะนี่ไม่ใช่เคสเดียวค่ะ
ครับ อืม
เคสแรกเนี่ยนะคะเกิดขึ้นกับน้องอ้ำทีมงาน
ครับ
IT 24 ชั่วโมงเรา
ทีมงานเหรอ ครับ
แล้วอีกเคสหนึ่งน้องอิ๋วค่ะทีมงานวิทยุครอบครัวข่าวเนี่ยค่ะ
ครับ แล้วน้องเอิ้นล่ะครับ
น้องเอิญยังไม่โดนแล้วก็ขอไม่โดนนะคะ
โชคดีไป
น้องเอิญจะระวังเป็นอย่างดีค่ะแต่น้องอิ๋วเนี่ยกำลังหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาจากกระเป๋า
ครับ นั่นไง
แค่หยิบขึ้นมาเท่านั้นจะโทรศัพท์นะคะ
ครับ อืม
โดนฉกไปเลย เหมือนกันเลยค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวแถวช่อง3นี้เองนะคะ
โอ้โฮ น่าจะ ครับ นี่เองนะฮะแล้ว
คุณตำรวจคะ
คาดว่ามีอยู่บ่อยๆด้วย
ใช่ค่ะถนนแถวๆหน้าช่อง3นี่เองเลยทั้งสองฝั่งเลยนะคะทั้งฝั่งตรงข้ามช่อง3แล้วก็ฝั่งช่อง3เองด้วย
นะฮะ อืม ครับ ครับแต่ว่าก็อาจจะไม่ใช่เฉพาะแถวนี้นะฮะคาดว่าที่อื่นถ้าหากว่าเรามีพฤติกรรมในการที่ใช้โดยที่อาจจะไม่ได้ระแวดระวังก็จะมีความเสี่ยงแบบนี้เช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
เครื่องหนึ่งก็ไม่ได้ถูกๆนะฮะหลายคนยังผ่อนไม่หมดเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ อืมใช่ค่ะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เกิดการสูญเสียทรัพย์สินได้ง่ายดายนะคะ
อืม ถูกต้องเลย
อีกเรื่องหนึ่งค่ะอันนี้แถมท้ายให้นิดนึงแล้วกัน
ครับ ครับ
เรื่องของแบตเตอรี่
โอ้ใช่
อันนี้เรามาพูดกันถึงสุขภาพ
สักหน่อย
อาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้นะคะบางคนเนี่ยใช้แบตเตอรี่ที่เสื่อมแล้ว
ครับ รู้หรือเปล่าว่าเสื่อมแล้ว
มันมีวิธีดูนะคะแบตเตอรี่ที่เสื่อมเนี่ยมีอันตรายก็คือภายในแบตเตอรี่เนี่ยจะมีสารเคมีอยู่มากมายหลายอย่างที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ
อา ถูกต้องครับ อืม
ถ้าในเวลาที่ปกติแบตเตอรี่สมบูรณ์ดี
ครับ
สารเคมีเหล่านี้ก็ไม่รั่วไหลออกมาก็ไม่เป็นไร
ใช่ ใช่
แต่ถ้าแบตเตอรี่เสื่อมสารเคมีเหล่านี้จะรั่วออกมาแล้วก็จะทำให้มาเป็นอันตรายอาจจะทำให้เป็นมะเร็งก็ได้หรือว่าระคายเคืองระบบหายใจอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะวิธีการสังเกตก็คือที่แน่ๆเลยถ้าแบตเตอรี่บวมทิ้งเถอะค่ะ
ครับ โอ้โฮ อืม ใช่แล้วครับ
อันนั้นคือเสื่อมแล้วแน่นอน แล้วถ้าถึงขั้นมีน้ำไหลออกมาจากแบตเตอรี่
ใช่ครับ อา
อันนี้ก็ทิ้งเถอะนะคะ
ใช่ครับ
อย่าเอามาใช้แล้วก็อย่าไปจับต้องสารที่ซึมออกมาจากตัวแบตเตอรี่ด้วย
ฟังนิดหนึ่งเวลาทิ้งเนี่ยอย่ากรุณาอย่าไปทิ้งรวมกับขยะอื่นๆนะครับ
ต้องทิ้งกับขยะอันตรายหรือพวกสารเคมีด้วยนะคะ
ต้องแยก ใช่ครับ
อันนี้ก็จะได้
ถูกต้องครับ
ร่วมด้วยช่วยกันอีกทางหนึ่งเอาเรามาดูคำตอบ
ใช่แล้ว
SMS ที่คุณผู้ฟังส่งกันมาส่งมาเยอะมากเลยขอบคุณมากเลยนะคะ
นะครับ ครับ
เราจะตัดสินกันยังไงดี อย่างนี้คงต้องเป็นคนแรกที่ตอบถูกดีไหมคะ
ถูกต้องแล้วท่านก็เร็วและเราหวังว่าท่านคงไม่ได้ขับไปและส่งมานะครับโอเค
<laughs> คำตอบนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ใช้แบตเตอรี่ปลอม
อา
ใช้โทรศัพท์ขณะขับรถนี่ใช้มือถือขณะชาร์จ
ครับ
ชาร์จไปด้วย โทรไปด้วย
อืม
ใช้ขณะขับรถ โอ้ตอบมาถูกทุกคนเลย ถ้างี้เราคงจะต้องให้ท่านแรกที่ตอบถูกนะคะ
ท่านแรก นะครับ
แล้วเดี๋ยวก็เราจะติดต่อกลับไปนะคะ
ครับท่านอื่นอย่าเพิ่งท้อถอยนะฮะเพราะว่า IT24hrs on radio นั้นจะมีหลายๆอย่างมาฝากกันแน่นอนทีเดียว
ค่ะ ยังไงเราก็จะมีเกมสนุกๆมาให้เล่นกันแบบนี้อีกเรื่อยๆนะคะ สำหรับของรางวัลวันนี้ค่ะ
อ๋อบอกก่อนเลยว่าเป็นอะไร
ท่านผู้โชคดีนะคะ ที่ตอบถูกท่านแรกก็จะได้
ฮะ
Pocket Book Windows 8 Complete Guide เป็น บอกทุกแง่มุมของ Windows 8 ให้ใช้งานกันได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ
ครับ
ก็สนับสนุนโดย PC Today ด้วยก็ต้องขอบคุณสำหรับรางวัลนี้นะคะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวผู้โชคดีได้แก่
อาประกาศชื่อไปเลยไหมฮะ
เดี๋ยวนะคะเราขอย้อนกลับไปดูเพราะว่าส่งกันมาหลายท่านมากเลยค่ะ
เยอะทีเดียวฮะแล้วก็พอส่งมาปุ๊บตัวก็จะเล็กลงเรื่อยๆนะฮะ
คือขึ้นมาเยอะมากเริ่มอ่านไม่เห็นแล้วนะคะ
ขออนุญาตเฉลยพรุ่งนี้ได้ไหมฮะ
เจอแล้วค่ะเจอแล้วค่ะพี่เองคะ
นะครับเจอแล้วไหมฮะ ครับอาท่านไหนฮะอ้าวเร็วฮะ
นี่ค่ะ ใช้แบตปลอม
อา
ใช้แบตปลอมนะคะเราจะอ่านเฉพาะ4ตัวท้ายของหมายเลขไม่เอาเอา
ครับ อา
เอา 081 834 ตึ๊ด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 
081 อ่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
อ่า <laughs> เขาจะรู้ตัวไหมเนี่ย
ครับเวลาหมดแล้วครับน้องเอิญครับสำหรับท่านที่จะลงโฆษณาครับโทรศัพท์มาได้เลยครับ0948521165หรือทางอีเมล
ค่ะ
it24hrs@it24hrs.com ครับ
เอาละค่ะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะกับเรื่องราวดีๆแล้วเดี๋ยวจะมีเกมอะไรมาเล่นอีกติดตามกันได้นะคะสำหรับผู้โชคดีเดี๋ยวเราติดต่อกลับไปสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ไอที 24 ชั่วโมง on radio รอบรู้ไอทีเพื่อชีวิตที่ดีกว่ากับเอิ้น ปานระพี และเฮง วิชัย สนับสนุนโดย PC Today IT Magazine for Trendy Generation.